ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้ค่ะ มาพ้อน้องริต้านะคะ เด็กมีเซนส์นะคะ เพิ่นปิดเทอมพอดีค่ะ ท่านผู้ชมก็เลยมาพ้อน้อง น้องฝันนะคะ มาเบิ่งความฝันเพิ่นโดนๆ เพิ่นฝัน เพิ่นจะฝันคิ้วเด้ค่ะ ที่ห่างหายไปคือน้องบ่ฝันจักเทื่อ พี่น้องเพิ่นเลยบ่บอก งวดนี้ฝันแล้วนะคะ ค่ะ ไปฟังพร้อมๆ กัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็มีความเสี่ยง มาฟังน้องริต้านำกันนะคะ เพิ่นจะมีเซนส์ เพิ่นฝันคักฝันแข็งงวดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนสวยค่ะ อุ้ย คือได้ชุดสวยแท้ลูก ผู้ใดซื้อให้เนาะชุดนี่ เอฟซี ชอบบ่ลูก
ชอบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณงามๆ นะคะ โอ้ย อีหล่าขอบคุณสายบุญสายเอฟซี เพิ่นให้ชุดงามน้องริต้ามาเนาะ กะเพิ่งปิดเทอม อีหล่าปิดเทอมแล้วบ่
ปิดแล้ว
ปิดแล้วจ้า ว่านะ
แล้วจ้า
<laughs> มื้อนี้มาลำแก้บนกับแม่โบ มาลำเป็นหมู่ เพราะว่าเอื้อยต้นหอมบ่ค่อยสำบาย คือแม่โบได้ยินว่าอีหล่าฝันบ่ลูก ฝันว่าจั่งใด เว้าดังๆ ให้ฟังแหน่
ฝันว่าหล่าเห็นยมทูต
ฮะ อีหยังเกาะ
เห็นยมทูต
เว้าดังๆ ดู
เห็นยมทูต
ยมทูต <laughs> ยมทูต
ยม
ยมทูต
เออ ยมทูต มาจั่งใด
จะสร้างเห็นยมทูตบาดนี้ คักบ่พี่น้อง มาจั่งใดล่ะลูก ยมทูตเป็นผู้จั่งใด
คนโตแดงๆ เพิ่นถืออันอิหยังก็บ่ฮู้จ้ะ
ถือแบบใด ถือจั่งซี้บ่ ถือจั่งใด เอาจั่งซี้เลยบ่ จักข้าง
ข้างเดียว
เขาถือไม้บ่ ไม้งามไงบ่
แม่น
ป๊าด
มีอันคมๆ ด้วย
ฮะ มีคมๆ หือ หอกบ่ยายนุช
แม่น
หลานเจนุชบ่
แม่น
ป๊าด
หอก
จั่งใดฝันเห็นยมทูต มีอันแหลมๆ ถือไว้จั่งซี้บ่ลูก นี่ถือให้เบิ่งอีกแม่ ป๊าด เอาละพี่น้อง ฝันเห็น เห็นหยังเกาะ
เห็นยมทูต
ยมทูต
ยมทูต
เพิ่นเป็นผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โตสีหยัง
สีแดง
โอ้
โอ้ ของแท้แต่ยายนุชเอ้ย บาดนี่ แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ลูก
แดงคัก
แดงคัก
บอกเป็นตาย้านแท้
เป็นตาย้านเด้
เพิ่นมาหาอีหล่าบ่
จ้ะ
มาว่าจั่งใดลูก เว้าสู่ฟัง
หล้าอยู่ในคุก เพิ่นมาถามหล้าว่า อีหล้าเป็นคนไทยบ้านใด หล้าบอกว่าคนหนองตะไคร้
โอ้
เพิ่นก็บอกว่า อีหล้ามาอยู่ในคุกอยู่ได้จั่งใด หล้าก็บอกว่าพวกโจรมาจับหล้า
บาดนี้เพิ่นซอยอีหล้าออกจากคุกบ่
จ้ะ
เพิ่นบ่ให้เลขบ่ลูก
ให้
หึ
ให้อยู่
นี่ล่ะ พี่น้อง เดี๋ยว เพิ่นให้ตัวใดค่ะ
ให้ 165
165
165 โอ้
ให้ 165 ป๊าด จั่งใดเด็กน้อย อีหล้าอยู่ ป.ใด
ป.1
ป.1 จั่งใดจั่งฝันเห็นยมทูตเนาะ เจนุช เจ้าเคยฝันเห็นบ่
บ่ เกิดมาบ่เคยฝันเลย
เนาะ แต่ข้อยก็บ่เคยฝัน
มาเฉยเนาะ
เพิ่นใส่จั่งใด เพิ่นใส่ชุดจั่งใดลูก
เพิ่นบ่ใส่ เพิ่นถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
เพิ่นใส่แต่โจงกระเบน
โอ้
ว้าย สีหยังโจงกระเบน
สีเขียว
โอ้ ใส่โจงกระเบนพี่น้อง แต่ว่าโตนี่แดงจึ่งครึ่ง เป็นตาย้านบ่ลูก
หล้า
ถือหอกมา
หล้าอยู่ในคุก หล้าบ่ย้าน เพราะว่าหยัง ว่าเพิ่นซอยหล้า
เพิ่นไปซอย เพิ่นสิไปซอย
เพิ่นมาซอยหล้า ว่าอยู่ น้องลิต้าอยากรำเพลงหยังเกาะ น้องยายนุช
ไอ้อิหยัง
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้ ท้าวเวสสุวรรณ
มา
อีหล้าคันได้รำอยู่ตัวเนาะ ท้าวเวสสุวรรณ อ้วน อีหล้าบ่คันได้รำท้าวเวสสุวรรณ ฝันเห็นยมทูตเมื่อคืนนี่ ตัวแดงจึ่งครึ่งว่าซั่น อีหล้า
ถือหอกว่าซั่น
ถือหอกมาพร้อมว่าซั่น
แม่หล้าก็ฝันว่าเห็นพญานาคคนหนึ่ง เห็นแม่หล้าอยู่วัด แล้วแม่หล้าเห็นพญานาคคนหนึ่งดิ้น แล้วก็หยุด
เห็นพญานาค
โตจริง
เป็นงูเลยบ่
จ้ะ
ผู้ใดฝันอันนี้นะ
แม่ตุ้ม
โอ้ แม่ฝันเห็นพญานาค จักเพิ่นมาจักองค์
สององค์
สององค์ นั่น สิบ่ 72 บ่เจนุช อันนี้แม่ฝันบ่ลูก
จ้ะ
บางหันอีหล้าฝัน อีแม่ฝันแต่เว้าอีหล้าฟังบ่
จ้ะ
ป๊าด ฝันทั้งแม่ทั้งลูก เพิ่นจื่อได้เด้ความฝันแม่เพิ่นเจ้าว่า
แม่น
72 บ่เจนุช พญานาคสององค์
72 27 บ่
พญานาคมาเฮ็ดหยังแม่ตุ้มคือฝัน
พญานาคน่ะ เห็นพญานาคคนหนึ่งน่ะ อยู่ในน้ำดิ้นไปดิ้นมา แม่ตุ้มก็บอกว่า เอ้า พญานาคคนนี้คือดิ้นแท้ แม่ หล้าก็บอกว่า เอ้า ก็เพิ่นน่ะ เพิ่นคนโตจริง แม่หล้าก็ เอ้า ติ แล้วหล้าบอกว่า แม่หล้าบอกว่า เอ้า แล้วเพิ่นคือดิ้น เพราะว่าเพิ่นเป็นโตจริง
เพิ่นเป็นตัวจริง มาจักองค์
สององค์
สององค์ โอ้ เพิ่นดิ้นให้เบิ่งเพิ่นเป็นตัวจริง <laughs> เจนุชว่าจั่งใด 72 บ่ บางหัน 165 เนาะ น้องลิตาแม่นบ่ 165 เนาะ
อืม 165
แล้วก็ความฝันอีแม่นำ อีหล่าเว้าฮอดความฝันอีแม่ให้ฟัง แต่ว่า
แต่
อีหล่านี่ฝันเห็นอิหยังก็
ยังบ่ถูกยังบ่ถูกบ่
ยมทูต
165
165 มาเขียนเลขไทยให้เบิ่งเลยบ่ลูก
จ้ะ
โอ้ยค่ะ
แล้วพ่อหล้า ฝันว่าคนหนึ่งตาย เป็นพี่น้องของพ่อตุ้ย แล้วพ่อหล้า เขาเจ้ามาปลุกอีพ่อไปหลกกล้า เขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าก็เลยบอกว่า ตุ้ย ตุ้ยตื่นได้แล้ว ปะ ไปหลกกล้า พ่อหล้าก็บอกว่า เจ็บขาอยู่ ไปบ่ได้ดอกอ้าย
อืม
ฝันอีกแม่นบ่นี่
จ้ะ
ฝันสองเที่ยบ่ลูก
จ้ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยฝันเนาะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง ฝันแบบใดก็เว้าฟังซั่นเนาะเจนุช แต่ว่าบ่ฝันโดนแล้วแม่นบ่เจนุช
แม่น
โอ้ อันนี้เป็นหลานบ่
แม่นเป็นหลาน
ลูกผู้ใดคะนี่
ลูกอ้าย
ลูกอ้าย ลำนี่ก็บ่ได้ซ้อม
บ่
เอาขอบคุณชุดสวยๆขอบคุณค่ะชุดสวยๆ
จ้า
ขอบคุณ FC ในลูกขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
คันเลขถืกอีกอีหลาอยากได้หยังบัดนี้ชุด
อยากได้สกูตเตอร์ แล้วก็ชุดเจ้าหญิงแล้วก็เกิบนางฟ้า
อืม อืม เออ
แล้วก็ บ้านหลังใหม่
อยากได้บ้าน
โอ้ เพิ่นอยากได้ค่ะ เอามันหมานงวดนี้ให้ถืกบ่
ถูก
ถือ
อีหลาถืกแท้งวดนี้
ถูกแท้
อีหลาอยากดังบ่
ดัง
อยากดัง
ดังหรือบ่ดัง
ดัง
ดัง
ดังแฮงบ่
ดัง
ดังแรง
แรง โอ
แตกจัก้โตงวดนี้
ได้จักโต
619
หก
619 เอาบอกตืมพี่น้อง 619
615 619 61
15
ขอบคุณน้องดีตากับเจนุชเด้อค่ะมี 619 บ่งั้น
ค่ะ อืม แม่น 619 615
บอกสุดท้ายอีกพี่น้อง เอาจังได๋ก็ค่ะ นี่เป็นตัวเลขน้องลิตาเนาะค่ะ ฝันเห็นโยมทูตว่าซั่นค่ะ เพิ่นฝันแนวใดเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะ เว้าฮอดความฝันแม่ค่ะ ฝันสองรอบก็เว้าให้ฟังสองรอบพี่น้อง น้องบอกออกจากปากเพิ่นเองนี่ 165 กับ 619 ช่วงถิ่มท้าย แล้วก็ 72 นี่แม่เพิ่นฝันเห็นพญานาคสององค์ พญานาคว่าเป็นของแท้ว่าซั่นในความฝัน งวดนี้น้องว่าสิให้ดังเลยว่าซั่นค่ะ น้องดีตาว่าสิดังคักๆ เลยงวดนี้ ก็เป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อค่ะ สองตัวก็ตัดเลนเอาเด้อค่ะ เป็น 16 เป็น 15 เป็น 65 หรือว่าเป็น 61 69 จั่งซี้เนาะ พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ โชคๆ มั่นๆ ร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คน กราบสวัสดีงามค่ะ